สวัสดีครับ ครูจ๊อบครับครูจ๊อบเจษฎาพรสุรานิตนะครับ วันนี้ครูจ๊อบจะมาสอนวิชาการงานอาชีพนะครับ เรื่องการหน่วยการเรียนรู้เรื่องงานประดิษฐ์นะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ จะศึกษาเกี่ยวกับการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับการประดิษฐ์ของใช้การประดิษฐ์ของตกแต่งนะครับ และอันสุดท้ายก็คือประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครับครูจ๊อบมีคำถามที่จะถามนักเรียนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับงานประดิษฐ์ครับ ถ้าสมมุติว่า ถ้าในท้องถิ่นของนักเรียนปลูกข้าวโพดกันมาก จะนำส่วนใดของข้าวโพดมาสร้างสรรค์ เป็นงานประดิษฐ์ได้บ้างครับ และสร้างเป็นสิ่งใด คำตอบของนักเรียนจะเหมือนกับของครูหรือเปล่านะครับ ซึ่งคำตอบของครูก็คือ นำ มานำเปลือกข้าวโพดนะครับ มาประดิษฐ์ประดิษฐ์เป็นดอกไม้นะครับนั่นเองนะครับตามรูปภาพเลยนะครับ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ งานประดิษฐ์นะครับ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทของ หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือหนึ่งการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับสองการประดิษฐ์ของตกแต่งสามการประดิษฐ์ของใช้นะครับสี่การประโยชน์ของการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ไป งานแรกเลยครับ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ก็คือการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งที่มีคุณภาพประหยัดเวลาประหยัดแรงงานและประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับ นักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุที่นำมาใช้ในการประดิษฐ์นะครับ และวิธีการ ประดิษฐ์ที่ถูกต้องนะครับ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งได้ด้วยตนเองนะครับ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ จะช่วย ในการลดค่าใช้จ่ายได้มากนะครับ ดูต่อไปนะครับ วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับ หมายถึงเศษวัสดุต่างๆ ที่เหลือจากการใช้งานนะครับ ซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นหาได้ง่าย และราคาประหยัดนะครับ การประดิษฐ์ของใช้นะครับ ด้วยตนเอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มากนะครับ วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นท้องถิ่นไหนที่ปลูก ต้นมะพร้าวมาก วัสดุเหลือใช้ ที่เหลือมากก็คือ อะไรครับ เศษกะลามะพร้าวนั่นเอง แต่ถ้า ท้องถิ่นไหนอยู่ใกล้ทะเล เศษวัสดุ ที่เหลือใช้ต่างๆ ก็คือเช่นพวกเปลือกหอยต่างๆนะครับ จะมี ออยู่มากนะครับ แต่ละท้องถิ่นเศษวัสดุจะไม่เหมือนกันนะครับ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากเศษ วัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่นจึงไม่เหมือนกันนะครับ บางท้องถิ่นอาจจะเป็น กะลามะพร้าวเอามาประดิษฐ์เป็น เอากะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆนะครับ บางท้องถิ่นอาจจะเอานำเอา เป็น ไอ เปลือกหอยนำมาเป็น นำมาเป็นโมบายก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น และของใช้ของตกแต่งที่ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับ เดี๋ยวครูนำมาให้ดูนะครับ อันแรกก็คือ กะลามะพร้าวนะครับกะลามะพร้าวนักเรียนสามารถนำมาประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรได้บ้างครับ ไปดูเลยครับ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็น ของใช้จากกะลามะพร้าวเช่นเป็น แก้วนะครับแก้วน้ำจากกะลามะพร้าวนะครับเป็นอะไรได้อีกเช่นเป็น เครื่องดนตรีก็ได้นะครับ ต่อไป เกล็ดปลานะครับเกล็ดปลานะครับ เกล็ดปลา ขนาดใหญ่เราเอามาตากแห้งนะครับแล้วเราจะสามารถแปรรูปได้เป็นอะไรครับ เป็น ดอกไม้จากเกล็ดปลานะครับ ต่อไป เศษผ้านะครับเศษผ้าเราสามารถ นำมา ประดิษฐ์เป็นวัสดุอะไรได้บ้างครับ ดูนะครับ สามารถประดิษฐ์เป็น กระเป๋าจากเศษผ้าหรือทำเป็น ผ้า เช็ด ผ้าเช็ด พื้นก็ได้นะครับ นะครับ หรือจะทำเป็นพรมเช็ดเท้าก็ได้ครับต่อไป อันที่สองนะครับ การประดิษฐ์ของตกแต่งนะครับ การประดิษฐ์ของตกแต่ง วันนี้นะครับครูจะยกตัวอย่าง การประดิษฐ์มาหนึ่งอย่างก็คือการประดิษฐ์ดอกไม้จากเปลือกข้าวโพดนะครับ นะครับ เปลือกข้าวโพดเป็นวัสดุเหลือทางการเกษตรนะครับ ซึ่งพบมากในท้องถิ่นที่มี การทำไร่ข้าวโพดเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อฝักข้าวโพด เมื่อเก็บฝักข้าวโพดไปแล้วนะครับ เปลือกข้าวโพดที่เหลือสามารถนำมา ประดิษฐ์เป็นของตกแต่งได้นะครับ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของที่ระลึกสำหรับโอกาสต่างๆและประดิษฐ์เพื่อจำหน่ายเป็นสินค้าอุตสาหกรรม ในครัวเรือนได้เช่นต่างหูนะครับ เข็มกลัดนะครับตุ๊กตาดอกไม้นะครับ เป็นเป็นต้นนะครับแต่ครูครับวันนี้ก็ อยากบอกว่าประโยชน์ของการประดิษฐ์ เปลือกข้าวโพดนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ดูต่อไปนะครับ เปลือกข้าวโพดนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเปลือกข้าวโพดเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของตกแต่งของขวัญได้หลายอย่างนะครับ สามารถนำมาประดิษฐ์เพื่อ จำหน่ายเป็นสินค้าได้นะครับ และเปลือกข้าวโพดยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะสามารถย่อยสลาย ได้ด้วยตนเองนะครับ ต่อไปดูเปลือกข้าวโพดที่ ในรูปนะครับ สามารถนำประดิษฐ์เป็นดอกไม้ เป็นกระทง เป็น อะไรได้หลายอย่างนะครับ ต่อไป เรื่องที่สามนะครับ การประดิษฐ์ของใช้จาก ของการประดิษฐ์ของใช้นะครับ อ่านะครับ ครูวันนี้ครูก็เอาเรื่องการประดิษฐ์กระถางจากขวดพลาสติกนะครับ อ่ากระถาง กระถางเป็นของใช้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อตกแต่งห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือบริเวณต่างๆของบริเวณบ้านให้สวยงามนะครับ ซึ่งสามารถประดิษฐ์ ด้วยไอเดียของเราได้หลายๆอย่างนะครับ อ่าวันนี้ก็คือ ไอเดียของเราก็คือนำขวดพลาสติกมาทำเป็นกระถาง ต้นไม้นั่นเองนะครับ เพื่อตกแต่งรูปกระถางให้มันสวยงามนะครับ ไปดูต่อไปเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์นะครับ หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก หรือขวดน้ำอัดลมนะครับ สอง คัตเตอร์นะครับ สาม กรรไกรนะครับ สี่ สีสเปรย์หรือสีน้ำก็ได้นะครับ ต่อไป นี่นะครับ กระถางเป็นของใช้นะครับ สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อตกแต่งห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นบริเวณต่างๆ ให้สวยงาม ซึ่งสามารถประดิษฐ์ไว้ใช้ได้ด้วยตนเอง วิธีการง่ายๆโดยนำขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์และตกแต่งเป็นกระถางรูปแบบต่างๆ นั่นเอง ตามที่ครูเคยพูดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ คลิปการทำ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกนะครับ อันแรกนะครับ นำขวดพลาสติกนะครับมาล้างแล้วก็เอาคัตเตอร์มากรีดตัดออกตัดตรงหัวออกนะครับ แล้วใช้กรรไกรตัดออกอีกรอบนึงนะครับ เป็นเส้นวงกลมอีกรอบนึงนะครับ จากนั้นใช้กรรไกรตัดใน ให้มันเป็นเส้นยาวๆนะครับ ไปไม่ให้ถึง ก้นขวดนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ จากนั้นเอา ส่วนที่เราตัดไว้แล้วบางส่วนใส่ลงก้นขวดนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ ประหยัดด้วย จากนั้นงอตรงปลายนะครับ งอตรงปลายให้มันแยกออกนะครับ งองอให้มันแยกออกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กดนะครับ กดนะครับ กดออกไปนะครับ แล้วเราก็ เอาเส้น ขวดนะครับ ลงเสียบลง ข้างนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับแจกันกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกนะครับ อ่าเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ มีสีสเปรย์ฉีดสีสเปรย์พ่น ให้สีมันสวยงามนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกต้นได้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำ ขวดพลาสติก กระถางจากขวดพลาสติกนะครับ อ่าต่อไป มาถึงประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของ การประดิษฐ์ของใช้นะครับ ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับอันหนึ่ง นะครับ เกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับ เกิดความคิดสร้างสรรค์ ว่าเราสามารถที่จะ สร้างเป็นสิ่งใดได้บ้างนะครับสองเพิ่มคุณ คุณค่าและมูลค่าของวัสดุเหลือใช้นะครับ สามรู้จักการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ สี่รู้จักใช้ และดูแลรักษาเครื่องมือนะครับ อ่าต่อไปนะครับห้ารู้จักประหยัดนำสิ่งของมาดัดแปลงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับหกเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของนักเรียนนะครับเจ็ดนำผลนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในโอกาสต่างๆและเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้นะครับ อ่า เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเช่นโตขึ้นนักเรียนอาจจะเป็นอยากเป็นนักออกแบบนะครับนักออกแบบก็คือนักออกแบบต่างๆนะครับเช่นออกแบบเสื้อผ้าออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบ โลโก้ต่างๆได้นะครับต่อไป สรุปบทเรียนนะครับ การประดิษฐ์ของใช้นะครับของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับเป็นการทำงานโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์และขั้นตอนการประดิษฐ์ ที่เหมาะสมเพื่อใช้ได้ ผลงานที่มีคุณภาพและสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บทเรียนมีเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมของ บทเรียนนี้นะครับก็คือมีอยู่หนึ่งข้อนะครับ ก็คือ ให้นักเรียนยกตัวอย่างวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาหนึ่งชนิด จากนั้น เสนอสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถสร้างได้จากวัสดุชนิดนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างเช่น เศษผ้า นะครับ นักเรียนสามารถนำเศษผ้ามาใช้อะไรได้บ้างนะครับ เช่น มาทำเป็นกระเป๋า เช่น มาทำเป็น พรมเช็ดเท้าก็ได้นะครับ เมื่อนักเรียนเลือกมาหนึ่งชนิดแล้วนะครับ ให้นักเรียน เขียนลงในสมุดนะครับ เขียนลงในสมุดเลย นะครับ แล้วถ้าเปิดเรียนถึงเวลาเปิดเรียนนะครับ ครูจะตรวจสมุดนะครับว่างานที่นักเรียนทำ นักเรียนทำหรือเปล่านะครับ ต่อไป ก็ สำหรับบทนี้นะครับก็ จบบทเรียนเพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวน บทเรียนให้ ให้ให้มีความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมที่ครูสั่งงานให้เรียบร้อยนะครับ เปิดเทอมไปเดี๋ยวครูจะตรวจอยู่ในสมุดนะครับ ให้ทำลงในสมุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ